สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะที่กำลังติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาผ่านทางช่องของล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะอันในคลิปนี้ก็มาติดตามต่อเนื่องต่องวดกับลาวพัฒนากันต่อนะคะ ในคลิปนี้นะคะ จะมีของอสุพรรณเนาะสำหรับใครที่รอคอยและผู้ใดที่กำลังอ่าติดตามใหม่ มาเบิ่งแนวทางไปนำกันเนาะในคลิปนี้ก็จะมีของอสุพรรณเนาะค่ะ เป็นจังไดกันแน่มีไผมานไผเฮงไผปังไปกับเพิ่นบ่อสุพรรณเข้าเต็มๆและก็ตรงๆเนาะเลขดับเพิ่นก็ถือว่าเดินดี เด่นก็มาทั้งสองเนาะค่ะกอดข้อกันมาแล้วก็เลขจับคู่เข้าที่ สี่ศูนย์ ตรงๆ และก็ตัวเน้นตัวเจาะเข้ามาสองงวดติดแล้วค่ะ ในค่ำคืนนี้เตรียมตัวแคปหน้าจอกันเนาะแล้วก็จะมีลายเซียนอยู่เนาะค่ะ ก็จะมีลายเซียนอยู่ มีของปู่โคราช ปู่โคราชกับเขาที่ศูนย์สี่ค่ะ จับคู่ให้ที่ศูนย์สี่ออกสี่ศูนย์เนาะออกเป็นตัวกลับแนวทางของปู่โคราช แล้วก็จะมีแนวทางของคนยโสค่ะ ของคนยโสเขาตัวเด่นค่ะ จับคู่อาจจะหลุดไปเนาะแต่ว่าเลขดินมานะคะ ดินมาทั้งบนทั้งล่าง อ่านผู้ใดมักสายวิ่งรูดเนาะแล้วก็ดาดาพารวยค่ะ เซียนชนะ บ่าวไทบ้านค่ะ แล้วก็ปู่ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะ ในคลิปนี้ แล้วก็จะมีของอเสรีเนาะค่ะ แนวทางของอเสรี ก่อนอื่นแอดก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณตัวเลขแนวทางจากเซียนๆทุกทุกท่านเนาะค่ะที่ให้มาวางทางช่องกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆบ่ว่าจะเป็นอเสรี ปู่ศูนย์เจ็ด บ่าวไทบ้าน เซียนชนะ ดาดาพารวย คนยโส ปู่โคราชแล้วก็ของอสุพรรณเนาะค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆที่ให้แนวทางต่อเนื่องแล้วก็ต่องวดเนาะแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านค่ะที่เข้ามาติดตามที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ส่วนส่วน เอฟ ซี เก่ากกราบขอบพระคุณหลายๆที่ติดตามกันตั้งแต่เริ่มแรกเริ่มต้นตั้งแต่เปิดช่องมาเนาะ ยังจำได้กันทุกคน <laughs> ถึงแม้ว่าชื่อบางบางคนแอดอาจจะอาจจะอ่าว่าจั่งใดดีล่ะ อาจจะอ่านบ่ค่อยคล่องเนาะค่ะอ่านบ่ค่อยถูกแต่ว่าจำได้ค่ะจำได้ทุกคนทุกท่านเนาะ ที่เขามาคอมเมนต์ บางคนโดนๆมาคอมเมนต์แต่ว่า เพิ่นก็มาตั้งแต่แอดเปิดช่องพู้นเนาะ ยังจำได้ค่ะ ยังจำได้อยู่กราบขอบคุญขอบคุณหลายๆค่ะ แล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ที่เปิดใจรับชมรับฟังแนวทางเนาะอ่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะเรามาเบิ่งแนวทางต่องวด ของอสุพรรณกำลังมาแรงแซงทางโค้งมามืดมาอีกเนาะของอสุพรรณ แนวทางเพิ่นก็เข้าที่ สี่ศูนย์ ตรงๆเนาะค่ะเต็มๆแล้วก็เข้าตัวเน้นตัวเจาะเข้ามาแล้วสองงวดติดเนาะ งวดที่แล้วก็หกสี่เป็นตัวกลับค่ะ แต่ว่าก็เป็นตัวเน้นตัวเจาะ เลขเด่นก็มาทั้งสองค่ะ สายวิ่งสายรูดเนาะของอสุพรรณสองงวดติดแล้วค่ะ มาตามต่อวันพุธค่ะ แนวทางต่องวดสำหรับลาวพัฒนา สายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างของอ.สุพรรณงวดนี้ให้เด่นที่หกกับสี่ค่ะ เด่นที่หกกับสี่ สี่ตัวให้ที่หนึ่งหกสี่หก หนึ่งหกสี่หกนะคะ เลขสี่ตัว เลขสามตัวให้ที่หนึ่งหกสี่ หกสี่หก ห้าหกหก หกหกแปด เน้นที่หกสี่หกค่ะ แนวทางเลขสามตัวนะคะ กับตัวเน้นตัวเจาะหนึ่งหางเนาะค่ะ เลขสองตัวให้ที่ศูนย์หก หนึ่งสี่ หนึ่งหก สองสี่ สามหก แล้วก็สามสี่ค่ะ เน้นที่หนึ่งสี่กับสามหกค่ะ แนวทางเลขสองตัวกับตัวเน้นสองหางเนาะค่ะ เบิ้ลที่หกหกกับสี่สี่ งวดนี้เลขดับเพิ่นดับเก้าทุกหลักว่าซั่นเนาะ ของอ.สุพรรณ ผู้ใดมานไผเฮงไปกับเพิ่นก็ดีใจนำค่ะ กับตัวเลขแนวทางเนาะ ของอ.สุพรรณสองงวดติดแล้ว เลขสามตัวสี่ตัวเพิ่นก็เคยแตกมาแล้วค่ะ ประวัติของเพิ่นเนาะ อาจแอดอาจจะบ่ได้ย้อนหลังให้เนาะ บางทีถ้าภายในเดือนอาจจะย้อนให้ได้อยู่ แต่ถ้าเดือนก่อนหน้านั้น แอดเก็บลงกล่องหมดเรียบร้อยแล้ว แอดบ่ได้เขียนประวัติไว้เนาะ อาจจะเป็นแนวทาง มาเบิ่งในคลิปนี้ เบิ่งซ้อมๆกันเบิ่งกันไปก่อนเนาะสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ แต่ว่ายอมรับว่าของเพิ่นก็ถือว่าเดินดีค่ะ เดินดี มาต่อที่ของปู่โคราชค่ะ ปู่โคราชก็เข้าที่ตัวจับคู่ จับคู่ที่ศูนย์สี่ให้เนาะค่ะ ศูนย์สี่ ออกเป็นตัวกลับเนาะ ออกเป็นตัวกลับ ถือว่ามันถือว่าเฮงถือว่าปังอยู่ของปู่โคราช อันเลขแปดห้าเพิ่นก็ไปออกข้างหน้าเนาะค่ะ แปดห้าไปออกข้างหน้าเนาะ สำหรับตัวเน้น อันแนวทางต่องวดค่ะ สายวิ่งรูเด่นบนล่างของปู่โคราชงวดนี้ให้เด่นที่ห้ารองที่สี่ค่ะ สองตัวให้ที่สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด หกหก หกเจ็ด หกแปดค่ะ สองตัวเน้นที่ห้าห้า ห้าหก แล้วก็ห้าเจ็ดค่ะ แนวทางของปู่โคราชเนาะค่ะ มาต่อที่ของคนยโส ของคนยโสเนาะค่ะ เข้าตัวเด่นค่ะ เด่นที่สี่ อ่า จับคู่หลุดเนาะค่ะ จับคู่หลุดไม่เข้าไม่ผ่าน แต่ว่าเลขเด่นยังมาค่ะ สองตัวมาตัว ตามแนวทางต่องวดค่ะ สายวิ่งรูดเด่นบนล่างของคนยโสธรเนาะ ของคนยโสสายวิ่งรูดเด่นที่สี่กับห้าค่ะ เด่นบนล่างเนาะสี่กับห้า สองตัวให้ที่สี่ห้า สี่หก สี่เก้า ห้าศูนย์ ห้าแปด ห้าเก้า เน้นที่สี่ห้ากับห้าศูนย์ค่ะ เลขสามตัวอ่ะเลขสี่ตัวให้ที่สี่ห้าแปดเก้า ห้าศูนย์แปดเก้า เน้นทั้งสองหางเนาะค่ะสำหรับแนวทางเลขสี่ตัว สี่ห้าแปดเก้า แล้วก็ห้าศูนย์แปดเก้าค่ะ ของคุณยโสธร มาต่อที่ของดาดาพารวยค่ะ อ่าเมื่อคืนนี้หลุดไปเนาะค่ะ ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับที่ติดตาม แต่ว่าคนที่รอคอยตัวเลขแนวทางต่องวดก็เตรียมตัวแคปหน้าจอค่ะ ที่รักเดียวใจเดียว เพราะว่าเลขเด่นเพิ่นนี่เดินดีมาตลอดเนาะ เพิ่งจะหลุดไปอีกเนี่ยค่ะ เพิ่งจะหลุดไปสองงวด ปกติเพิ่นจะบ่เคยหลุดต่อกันคักปานนี้เนาะ อันนี้เพิ่งครั้งแรกนะนี่หลุดกันหลุดต่อกันที่สองงวด อ่ะ งวดนี้วันพุธ ตามต่อแนวทางใหม่ค่ะ สายวิ่งรูดเด่นบนล่างของดาดาพารวยให้เด่นที่แปดกับเก้าค่ะ สองตัวให้ที่แปดเก้ากับเก้าศูนย์แล้วก็ศูนย์หนึ่งและก็หนึ่งศูนย์ค่ะ ให้มาเลขสี่หางค่ะงวดนี้ สามตัวให้ที่หนึ่งแปดเก้า สี่ตัวให้ที่ศูนย์หนึ่งแปดเก้าค่ะ สามตัวหางเดียว สี่ตัวกับหางเดียวค่ะ แคปหน้าจอเนาะ ต่อที่ของเซียนชนะค่ะ ของเซียนชนะ อ่า เซียนชนะกระรุดไปคือกันเนาะต้องขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านนะคะ ไปต่อและตามไม่ค่ะ แนวทางต่องวด สายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างงวดนี้เซียนชนะให้เด่นที่หนึ่งห้าแล้วก็เก้าค่ะ สองตัวให้ที่หนึ่งห้าหนึ่งเก้าห้าเก้าแปดเก้า เน้นทั้งสี่หางเนาะค่ะ แนวทางบ่หลายหางของเซียนชนะ แคปหน้าจอจ้า มาต่อค่ะ ที่บ่าวไทบ้านค่ะ บ่าวไทบ้าน อ่าเมื่อคืนนี้หลุดเนาะค่ะ ตามต่อไปไหมค่ะ แนวทางต่องวดของบ่าวไทบ้านให้มาพร้อมทันใจมากกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ ทุกๆเซียนเนาะที่ให้มากราบขอบบุญขอบคุณหลายๆค่ะ แนวทางต่องวดค่ะ สายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่นที่ห้ากับสองค่ะ เด่นที่ห้ากับสอง สองตัวให้ที่ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า สองเจ็ด สองแปด สองเก้า เน้นที่ห้าเจ็ดกับสองเจ็ดค่ะ แนวทางของบ่าวไทบ้านเนาะ เบิ้ลที่ห้าห้ากับสองสองค่ะ เลขเบิ้ลเพิ่นเนาะ เอาแคปหน้าจอสำหรับของบ่าวไทบ้านค่ะ ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ลองดูพิจารณาเนาะสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ถ้าอยากติดตามลองเบิ่ง มาต่อที่ของปู่ศูนย์เจ็ดค่ะ แนวทางของปู่ศูนย์เจ็ดหลุดไปเนาะสำหรับเลขเด่นบ่มาค่ะ เลขเด่นกับบ่มาสองตัวกับบ่มาเนาะ งวดที่ผ่านมา เข้าตัวเด่นค่ะ เข้าตัวเด่นเนาะงวดเมื่อคืนนี้หลุดไปต้องขออภัย เอฟ ซี ให้หนึ่งสี่ออกสี่ศูนย์เนาะหลุดไปหนึ่งแต้ม แนวทางต่องวดค่ะ สายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่นที่สองค่ะ รองที่สาม สองตัวให้ที่หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองหก สองเจ็ด สองแปด สามหก สามเจ็ด แล้วก็สามแปดค่ะ สองตัวเน้นที่สองหก สองเจ็ด สองแปดค่ะ แนวทางเลขสองตัวเนาะกับตัวเน้น มาต่อที่ของอเสรี อเสรี หลุดเช่นกันค่ะ ไปไหมค่ะ ลาวพฒนาต่องวด งวดนี้ให้เด่นตัวเดียวค่ะ สายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้ของอเสรีให้เด่นที่ศูนย์ค่ะ สองตัวให้ที่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม แล้วก็ศูนย์เก้าค่ะ เลขสามตัวให้ที่สามเก้าศูนย์อ่ะ เน้นเน้นเลขสามตัวตัวเดียวเนาะ หางเดียว ในคลิปนี้แอดก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณตัวเลขแนวทางจากทุกๆเซียนเนาะค่ะที่ให้มาวางทางช่องแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่ติดตามกันอยู่ขณะนี้เนาะแล้วก็คอมเมนต์ดีๆที่ให้มาเป็นกำลังแรงใจให้กับทุกๆเซียนแล้วก็ทางช่องของเรากีก็กราบขอบพระคุณหลายๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ